สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guidegan game เล่นเกมกันภาษาพ่อลูก วันนี้จะมา unbox เกม Lost Ruins of ARNAK นะ นครสาบสูญ อะไรสักอย่างชื่อภาษาไทย <laughs> อันนี้ก็สั่งไปตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็เพิ่งจะได้ มาแล้ว Lost Ruins of ARNAK อันนี้เป็นแบบ ห่อปกมาแล้ว แทบไม่รู้เลยว่าห่อปกมาแล้ว แต่ว่าเขาแกะซีลแล้วไง ก็แสดงว่าห่อปกมาแล้ว ไอ้ลังออกไปก่อน โอเค ดูสภาพห่อปกเนาะ ก็ สวยงาม ปกก็มันๆใสๆ แทบไม่รู้สึกเลยว่าห่อปกมาแล้ว แล้วก็นี่ โอเค เราจะดูอะไรกันก่อนดี ดูทรัพยากรเนาะ นี่ออกดังอย่างนี้แล้วกัน เอ๊ะ อย่างนี้แล้วกัน จะได้เห็นชัดๆอ๋อ ไม่สิ เราต้องดูรุนบุ๊กก่อน จะได้มาเช็คได้ว่าอุปกรณ์มันครบไหม นี่คืออะไร ฮะ มีชิ้นส่วนหลุดมาด้วย คืออะไร มีคู่มือ เดี๋ยวนะ เราดูทีละอย่าง อันนี้น่าจะเป็นที่นับแต้ม อันนี้ก็ทำไมยับอย่างนี้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะเขาเรียก Player Aid ใช่ไหม ยับมาหน่อย เสียใจ ก็ อันนี้คือ โอ้ย หลุดด้วย คืออะไร เดี๋ยว รอก่อน อ๋อ พวกนี้เป็นไทยหมดเลยเนาะ เดี๋ยวสิ และไอ้แดงๆเมื่อกี้มันหลุดมาจากไหนอะ หลุดมาจากนี้หรอ ไอ้แดงๆมันคงหลุดมาจากตรงนี้หรือเปล่า แสดงว่าได้ไม่ครบหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะ ขอเทเลยท่าน 5สีแดงแว่นขยาย ไม่มี มันจะหล่นอยู่ตรงไหนไหม มันจะหล่นอยู่ตรงไหนไหมนี่ไม่มีไม่มีไม่มี นี่สีเหลืองแว่นขยายสีเหลืองหล่นออกมา นี่แว่นขยายสีแดงหลุดออกมาตรงนี้ แตก เช็ดเหงื่อแป๊บนึง โอ้ เหงื่อแตกเยอะมากโอเค ก็คือนี่ครบคู่ครบคู่ สีเขียวนี่ครบคู่ฮะ ตกใจนึกว่าจะไม่ครบ มันร่วงอยู่ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอันนี้ครบ ค่อยมาดูอีกทีนะ โอเค นี่พันบอร์ดหมดเลยแล้วอีกกระดานมันอยู่ไหนเนี่ยอ๋อกระดานอยู่ล่างสุด นี่อันนี้คือกระดาน เวอร์เวอร์เวอร์ นะ โอ้โหกระดาน เปิดยังไงเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นลูก อ้าวแล้วซองอ่ะ อ๋อซองแถมมาในนี้เหรอ อ่ะเดี๋ยวค่อยดูอันนี้ก็อะไรไม่รู้ เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่นิดนึง เปิดกระดานหน่อย เปิดทางไหนเนี่ย ไม่ใช่ เปิดทางนี้ โอเค กระดานใหญ่ไปเลย เดี๋ยวค่อยว่ากัน ทีนี้เราก็จะดูไล่ไปจากคู่มือเนาะว่ามันมีอะไรบ้าง ก็ยังไงขอเช็คอุปกรณ์ก่อนท่านั้น เนี่ย โทเค็นเหรียญทอง27ชิ้น อ๋อแต่ว่าโทเค็นมันเป็นโทเค็นเดี๋ยวค่อยนับ ไทยเทวรูป อันนี้ ครบแล้วแหละเมื่อกี้ ก็นับอันนี้ก่อน แผ่นจารึก16อัน3 4 5 6 7 8 9 10 10 2 14 15เอาเฮ้ย16 17ได้เกินมาอันหนึ่งเหรอ เอาใหม่ดิ2 4 5 2 4 5 2 4 5 5ค่อยเกินมาอันหนึ่งโอเค ส่วนในที่เป็นไทยมันก็คงครบแหละ เพราะว่ามันอยู่ในเบ้าอยู่แล้ว อ่ะสองอันนี้ครบ แล้วก็ไอ้นี่หัวลูกศร อุ้ยหัวลูกศรก็ไม่ได้แพ็คซิกมา โอ้เพชรเอาเพชรก่อน2 4 5อันนี้ก็ได้เกินมาอันหนึ่งเป็น10อัน ในนี้มันเขียนว่า9เนาะแล้วก็หัวลูกศร5 10 13ในนี้มันบอก12อ๋อแสดงว่าให้เกินมาอย่างละ1โอเคไอ้พวกนี้มันเป็นพลาสติกนะ คุณภาพดีงามเลยทีเดียว อ่ะต่อไปก็จะเป็น ซองนี้ ที่เขาให้มา รู้สึกอันนี้จะเป็นของแถม เป็นไทยเป็นสติกเกอร์มาติดกับไอ้ เนี่ย มีเปิลมันจะได้ดูน่ารักน่ารักเวลาเล่นไม่ใช่เป็นตัวไม้งองแงงอย่างนี้ นี่ก็จะเป็น แซกโซโฟนคืออะไร มี2ใบ น่าจะเป็นการ์ดเสริม การ์ดก็บางๆนะไม่ได้หนา ใส่กลับไปก่อน โอเคพวกนี้ผ่านอันนี้ก็ซองให้มาเฉพาะ นี่ชีวิต ให้มาเฉพาะ ไอ้ซองขนาดมันขนาด ปกติไหมไอ้63 คูณ 88อะไรนะ อ่ะโอเคผ่านตรงนี้ แล้วก็นี่การ์ดเดี๋ยวการ์ดค่อยแกะมาดูอันนี้กันก่อน ความสามารถ ก็ดู มันก็เป็น อะไร player aid อธิบาย ว่าความสามารถ สัญลักษณ์แต่ละอย่างคืออะไร จริงถ้าเป็นของภาษาอังกฤษไม่รู้ว่ามันจะใหญ่แค่ไหนนะแต่ว่าภาษาไทยคำ <laughs> มันยาวไงมันก็เลยต้องแบบโอ้ player aid แผ่นเบ้อเร่อเลย แล้วก็อีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นเนี่ยอะไรนะ ว่าในตาหนึ่งทำอะไรได้บ้าง มันก็มีหลาย action อยู่ ว่าทำอะไรได้บ้าง1 2 3 4 5 6 7มีเป็น10อย่างอะ แล้วก็มีจัดเต็มเกมรอบถัดไป โอเค นี้ อันนี้ก็ถ้าไม่มีก็อาจจะดูเกมงองแงงเหมือนกันนะพอติดไปแล้วน่าจะ ทำให้น่าเล่นขึ้น ก็อันนี้ ที่นับแต้ม ให้มาอย่างเยอะ เนี่ย หนาเตอะเลย น่าจะเล่นกัน นานเลยทีเดียวกว่าจะหมด อ๋ออันนี้น่าจะเป็นซองเอาไว้เก็บทรัพยากรเหรอเดี๋ยวนะขอแกะดูหน่อยมันคืออะไร อ๋อเป็นถุงซิปล็อกธรรมดา ถุงซิปล็อกธรรมดาอาจจะเอามาใส่แยกการ์ดหรืออะไร ไม่รู้เหมือนกัน เอาม้วนๆให้ก่อน ก็ทาย หนาไหมก็ไม่หนามากนะ ไม่หนามาก เจาะมาก็ น่าจะเจาะมาดี น่าจะเจาะมาดี ลองแงะดูนะสักอัน อ๋อก็ไม่ได้แกะง่ายนะ ไม่ได้แกะง่าย คือมีปัญหาเวลาแกะทายตลอด คือบางทีนั่งแกะทายอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงอะด้วยความที่กลัวมันจะขาด เสียว <laughs> โอ้ก็ถือว่าแกะยากพอสมควรเหมือนกันนะเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยแกะแล้วกัน มันก็ไม่หนามากอ่ะ โอ้ แกะยากแกะยากเดี๋ยวอันนี้ค่อยไป หาเวลาว่าง นั่งแกะอย่างประณีตเสียวขาด โอเค ก็อันนี้เป็นกระดานอ๋ออันนี้เป็นกระดานอ๋ออีกกระดานเมื่อกี้มันยังไม่ครบนี่มีอีกแผ่นหนึ่งโคตรใหญ่กระดาน มีสองด้านด้วย ใช่ไหมมันเป็นกระดานต่อกับอันนี้แหละโคตรใหญ่เลยกระดาน แล้วก็อันนี้ก็ทายอีกทายเหมือนเมื่อกี้ ซึ่ง เดี๋ยวขอแกะให้ได้สักอันดิ นี่นะ แกะออกมาแล้วอันนึง ก็ไม่หนามากก็ถือว่าโอเคกลางๆเนาะ อ๋ออันนี้มันเป็นบอร์ดผู้เล่นเนาะ อันนี้บอร์ดผู้เล่นบอร์ดเบลอเลยดู อันนี้หนึ่งคนอันนี้หนึ่งคนส่วนไอ้ฝั่งนี้ไม่เกี่ยว แงะออกมาสักอันบอร์ดผู้เล่น อ่ะช่างมันก่อนโอเคก็ตามนี้ เหลือแค่ การ์ด การ์ดซองมันแกะง่าย บางทีเอากรรไกรหรือมีดไปจิ้มจิ้มเสียว มันขาด ไม่ใช่เสียวขาด เสียวมันแบบไปสะกิดโดนการ์ดเป็นรอย เสียใจเลย โอเค โอ้ ก็คุณภาพเท่ากับไอใบแถมเมื่อกี้ บางๆ ไม่หนามาก บางๆ งอดึงๆนะ แต่เขาบอกว่า art มันสวยเกมนี้ แล้วก็ art ไม่ซ้ำกันสักใบ สวยงาม แล้วก็น่าจะเล่นไม่ยาก เพราะว่าเทคมันน้อยมากเลย มันก็ไม่น้อยนะ แต่ก็ไม่มาก ถ้าเทียบกับเอเวอร์เดลนี่ ไอ้โน่นคือแบบต้องตั้งใจอ่านนะ ไอ้นี่แบบดูผ่านๆ ดูสัญลักษณ์ ก็น่าจะพอเล่นได้ ไม่ยากมาก ด้านหลังการ์ดล่ะ เหมือนกันหมดเลยเหรอ เหมือนกันหมดเลยเหรอ แล้วไอ้การ์ด fear การ์ดอะไรมันอยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อ มันก็ต้องเหมือนกันหมดสิใช่ไหม นี่ไงการ์ด fear อะไร โอเค อ่ะ ทีนี้เราก็มาดู คู่มือกันซะหน่อย เอ้ย โอ้แต่คู่มือแบบเล่มบักเอ้งเลยอ่ะ ใหญ่มาก ใหญ่เบ้อเลย ใหญ่กว่าไอ้เล่มปกตินี่มันใหญ่เกิน A4 อีกนะ แต่ ฟอนต์อะไรก็ดูอ่านง่าย สีสบายตา เหลือแต่ว่าเดี๋ยวลอง ไปเล่นแล้วก็ลองอ่านดูว่าเขาเขียนเขาแปลมาเป็นอย่างไรบ้าง อ๋อ เดี๋ยวนะ เปิดอย่างนี้ดีกว่า จริงๆมันไม่น่าเล่นยากมากนะ แต่ว่าโอ้โห คู่มือหนาเตอะเลยอ่ะ เหมือนกับเกมเล่นยากเลย อาจจะรายละเอียดยุ้มยิ้ม กดยุ้มยิ้ม โอเค ก็ คงจะเท่านี้สำหรับการ unbox เดี๋ยวจะไป แกะทายแล้วก็อ่านคู่มือดู หลังจากที่พันบอร์ดและก็ใส่ซองมารวมเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะเราก็ ทำเสร็จจนได้ พันบอร์ดมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะ แต่ว่า บางจุดเขาก็ เจาะมาไม่ค่อยทะลุหรือยังไงเนี่ยแหละ หรืออาจจะเป็นว่าเรามีความหลังฝังใจกับการพันบอร์ดที่ไม่ดีมา ก็เลยแบบค่อนข้างประมาเวลาพัน ก็เลยใช้เวลานานไปหน่อย ก็เช็คอุปกรณ์อะไรก็ ครบหมด แต่ยังไม่ได้เช็คสภาพไม่เป็นไร มันดึกแล้ว ไอ้นี่ก็ยังไม่ได้ติดที เนาะ มันมีสติ๊กเกอร์ให้ติด เดี๋ยวติดแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกที เดี๋ยวยังไม่ได้กางบอร์ดให้ดูเลย เดี๋ยวกางบอร์ดให้ดูด้วยอีกที อันนี้ก็จะเป็นบอร์ด ซึ่งใหญ่มากถ่ายไม่ครบ มันจะมีบอร์ดกลางนี่อันนี้ซึ่งเป็น นี่ double layer 2หน้า ความยากก็คงจะไม่เหมือนกัน แล้วก็จะมีบอร์ดผู้เล่น 4 คนสีสี เนาะแล้วก็อีกนิดนึงอันนี้ น่าจะเป็นบอร์ดทรัพยากร ซึ่ง ไม่รู้วางตรงไหน แค่นี้ก็แบบเต็มไปแล้วอ่ะ โอเคก็คงจะเท่านี้ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมเดี๋ยว รอบหน้าจะอ่านกติกาแล้วค่อยมาเล่นกัน ขอบคุณครับสวัสดีครับ